สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนมื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่น้องมาขายแหนมหมูจ้ามาถ่ายใกล้ๆหน่อยค่ะ ขายแหนมหมูย่างแล้วจ้ะพี่น้องนี่ถ่ายพี่น้องบ้างเลยจ้ะแหนมหมูย่างค่ะแอปเปิลก็สิขายแหนมหมูแล้วก็เดี๋ยวอันก็สิขายพวกไก่ทอดด้วยจ้ะพี่น้องขายลูกชิ้นด้วยค่ะไม้ละสิบบาทไม้ละห้าบาทจ้ะพี่น้องแล้วก็จะเฮ็ดแคบหมูไปน้ำมันไหมจ้ะขายแคบหมูไปด้วยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเด้อจ้ะพี่น้องเจ็ดโมงเช้าเด้อจ้ะตอนนี้เจ็ดโมงเช้า ลูกชิ้นของเขาก็จะมี หนังกรอบจ้า ลูกชิ้นปลาแล้วก็ขายประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาขายของเช้าครับพี่น้องขายแหนมหมูปิ้งครับ
ก็สิหาพวกหมูปิ้งมาขายอีกอยู่จ้ะ
นี่ครับหมูปิ้งครับแล้วก็แม่น้ำ
อันนี้แหนมหมูปิ้งจ้าแหนมหมูย่าง
แหนมหมูปิ้งครับ นี่ก็ลูกชิ้นครับ ที่ตู้ก็สิมีแหนมหมูปิ้งครับ
อันนั้นก็สิเป็นมอง <laughs> ท่านได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง ก็จะเฮ็ดแคบหมูไปน้ำจ้าทอดแคบหมูไป บรรยากาศตอนเช้าจ้าหน้าบ้านนิคมนะคะ ติดถนนใหญ่นะจ้ารถก็สิบ่ค่อยอันแล่นปานใดจ้ะพี่น้องเช้าอยู่ บรรยากาศดีอยู่จ้านี่เริ่มมัน เริ่มบ่หนาวปานใดจ้ะแต่ว่าตอนเช้าหนาวหนาวมีเสาโทรศัพท์พร้อมจ้ะหน้าบ้านนิคมมาจ้ะพี่น้องมาล้วนหมูกันจ้าล้วนไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องล้วนประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ล้วนได้ใกล้ถึงชั่วโมงแล้วเด้อจ้ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอันวิธีหมักสู่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าพ่อแอปเปิลก็ไปตลาดมาจ้ะพี่น้องก็ไปซื้อหมูซื้อลูกชิ้นมาขายแม่จ้ะพี่น้องซื้อลูกชิ้นมาขายจ้าก็คนไปจังซี่จ้ะพี่น้องมันเริ่มแตกแล้วมันเริ่มแตกแล้วพี่น้องสนใจก็สั่งเข้ามาได้เด้อจ้า แคบหมูกล่องละหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่น้อง แคบหมูนัวๆจ้ะ อุดหนุนแอปเปิลในเด้อจ้ะพี่น้อง อุดหนุนเป็นกำลังใจให้แอปเปิลในจ้ะส่วนสิล้วนได้เด้อจ้ะพี่น้อง แขนกล้ามขึ้นพุ่นเด้อ อืมแดดส่องแล้ว สิได้ยับโต๊ะเข้าไปอีกกัน แอปเปิลทายไว้อยู่เด้อจ้ะพี่น้องคลิปขายไส้กรอกเด้อแอปเปิลสิลงสู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเด้อจ้ะ อัน ลงร่วมกันเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าทายไว้ตั้งแต่สองสามมื้อแล้วจ้ะบ่ทันได้ลงแหมจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิมาลงร่วมกันกับทอดแคบหมูเด้อจ้ะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้แอปเปิลเด้อจ้ะพี่น้องทุก ทุกคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆจ้า บ่ว่าสิเป็นทั้งต่างประเทศฝั่งไทยฝั่งลาว ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกกูทุกคนเด้อจ้ะ คันเฮ็ดอิหยังบ่ถูกผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้แอปเปิลซอยหมูตอนใหญ่ไปจ้ะ เอียงก็จ้ะ ฮะเอียงก็เธอ แปลหน่อยจ้ะ ยายนี่คุ้มเพิ่นมานั่งเล่นน้ำจ้ะเนาะ น้ำไม่เย็นไม่มีหรอทำไมไม่เอาน้ำเมื่อกี้ น้ำในถังอันเด้คือไปลิ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนทอดรอบสองเด้อจ้ะพี่น้อง แดดส่องเหรอจ้ะ มาจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็มาทอดรอบ สองเด้อจ้า ทอดรอบสองนะคะ โอเค ทอดรอบสองจ้ะพี่น้อง คันไฟแห้งเขาก็ผ่อนลงอีกเด้อจ้า ยามมันใหม่จ้ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ อืมมันจะใหม่ก่อน รสชาติเป็นไง ฮะ อร่อยไหม อ่ะอีกสักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้อง แซ่บพะนะจ๊ะพันว่า โอเคค่ะ กรอบจ้าพี่น้อง โอ้นี่ไหม ด้านความ เอา เอาจานอะไรมาอีก จานธรรมดาไม่ยังนะไปแล้ว มาบ่ได้ทอดน้ำมันเก่าได้จ้ะน้ำมันรวนออกจากหมูเองจ้ะพี่น้อง ไม่มีน้ำมันเก่านะจ๊ะน้ำมันออกจากหมูจ้ะ แล้วเราก็นำมาทอดรอบสองเฉยๆจ้ะ บ่มีน้ำมันเก่าเด้อจ้ะ ได้ได้อันนั้นก็ได้โอเคจ้า เอออย่างนี้ก็ดีมันจะได้วางสะดวก เออ ถ้าไฟแห้งไรแอปเปิลย่านมันใหม่ไหมจ๊ะพี่น้องสำเนียงพอดีแล้ว ก็ถือว่าแรงแล้วแหละ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ตาแซ่บอ่ะจ้ะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า